มีปลาอยู่ตัวหนึ่งไม่รู้ไปไหนแล้ว แม่ภัทรไม่ค่อยได้อยู่บ้านก็เลยเลิกเลี้ยงปลา ช่วยแม่ตัดต้นไม้หน่อยเนาะ เนาะ ป้าเอ๋ สวัสดีค่ะ หนูชื่อฟูจิค่ะ หนูกินปลาทูทุกวันเลยค่ะ อย่างอื่นหนูไม่แตะหนูกินแต่ปลาทู ปลาทูเท่านั้นที่ฟูจิต้องการใช่ไหม ใช่ไหม กินปลาทูละสี่ห้าตัวค่ะเพื่อนๆกินเก่งมากๆไป เราไปตัดต้นไม้กัน ไปไป ทำอะไรฟูจิ หืม ไปแม่จะเอาเก้าอี้เก็บ ลองดูไฟสิ หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง เอาโอ้ยมีหมามาด้วยหมาน้อยหมาน้อยหมาน้อย มีใครมาหาน่ะ น่ารักน่ารัก อุ้ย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  ไหนจ๊ะ คนสวยไปไหนอ๋อ จ๊ะเอ๋ <laughs> น่ารักน่ารัก ไปไหนจ๊ะ คนสวยจะไปไหนอ้าว มาหาเพื่อนเหรอ <laughs> น่ารักจังเลย